กราบสวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี อาร์ วี Channel และเราอยู่กันในเกม CabalInfinitecombo นั่นเองครับผมและสำหรับคลิปนี้ครับจะเป็นคลิปที่เราจะพามาทัวร์ดัน อี พี ที่สาม น่าจะเป็นคลิปเกือบๆสุดท้ายแล้ว อันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะกับ อี พี ที่สามนะครับกับดันมาเซลด้วยความที่ครั้งที่แล้วเนาะเราได้ผ้าคลุมไป จริงผมชอบมากนะกับคอนเทนต์นี้เหตุผลเพราะว่าเวลาเราลงไปหนึ่งวันอะแล้วเรามาเปิดดูโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะของดีโป้งแล้วแบบเราจะรู้สึกแบบ yes so yes sir อะไรมานี้นะครับผมสำหรับตอนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับคาดว่าดันบัตรเงินน่าจะลงไปแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับบัตรเงินนะครับน่าจะลงไปแล้วนะครับใครที่ยังไม่ดูลิงก์ด้านบนขวาได้เลยนะครับบัตรเงิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตอนผมลงเนี่ยถามว่าดีไหมดีผมอยากได้นะครับเพราะผมอยากได้ใบแอมเนาะมายสมุทรนะครับแต่ด้วยความที่ผมความรู้สึกว่าผมอยากได้โซสี่ซึ่งโอกาสอย่างที่หลายๆคนรู้กันว่าโซสี่เนี่ยมันแบบเฉพาะนิกถามว่าหมดกิจนี้เราจะไปลงไหมสำหรับดันนิกหรือว่าดันแพนด้าก็คงไม่น่าจะไปลงนะครับเราเลยรู้สึกว่ากิจนี้น่าสอยอันนี้ไว้ก่อนนะครับเราก็เลยเดี๋ยวค่อยลงบัตรเงินทีหลังแล้วกันสำหรับกิจบัตรเงินเนี่ยมันมาเรื่อยๆนะครับผมเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเอาวะเอาดันนี้ก่อนดีกว่าสำหรับดันมาเซลแล้วด้วยความที่ตอนนี้เรามีของเช่าเยอะนะครับเรากดมาประมาณหนึ่งล้านห้าซึ่งลงค่อนข้างที่จะไวเลยเรากดเก็บไว้นานแล้วนะครับสำหรับประดับพวกนี้นะครับเก็บไว้นานแล้วจริงๆเราเลยรู้สึกว่าเอาวะกวมาใส่ตอนนี้แล้วรัวๆแม่งลงไปเลยดีกว่านะครับผมไปแล้ววันนี้ครับผมเราก็พร้อมจะลุยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ สักเท่าไหร่กันนั่นเองนะครับผมสำหรับดันมาเซล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อี พี ที่สามนั่นเองครับผมแล้วเราก็ลุยกันเลยครับ
ที่อยากบอดแต่ก็กลัวแบตเสื่อมใครที่อยากบอดแต่ก็กลัวมือถือพังหรือว่าใครที่อยากบอดแต่ก็ติดโซเชียลซะเหลือเกินปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปเพียงแค่คุณมี UgPhone นั่นเองครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะช่วยให้คุณฟาร์มได้แบบทั้งวันทั้งคืนแม้ว่ามือถือจะพังแบตหมดหรือว่าเน็ตตัดไปแล้วตัวเกมก็ยังคงบอดให้คุณอยู่นั่นเองที่สำคัญราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทเท่านั้นแต่วันนี้เราขอแนะนำแพ็ค เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งเท่าแต่สเปคมันสูงมากกว่าถึงสามเท่านั่นเองครับบอกเลยว่าดีกว่าและสบายกว่าอย่างมากๆนั่นเองใครที่อยากสบายโหลดเลย UgPhone ผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกและไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม CabalInfinitecombo บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นนะจ๊ะ เรียบร้อยนั่นเองครับผมสำหรับ อี พี ที่สามกับมาเซลนั่นเองนะครับผมเราลงไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดรอบเพราะเราเตรียมไว้หนึ่งร้อยห้าสิบรอบเดี๋ยวเราไปดูว่าเราได้อะไรกันบ้างนั่นเองครับ ไป หนึ่ง สองปัง หูยหน้านี้เรียบร้อยอุ้ยแอมสิบสี่แอมเวด้วยชิวเวสวยสวยงามพวกใหญ่พวกนี้ของไม่ค่อยมีอะไรนะครับไม่ค่อย เท่าไหร่ หน้าแรกตั้มเฮ้ยของก็ได้ แวมการ์ดแปดนะครับ ได้โซสี่มาห้าอันนะครับโซหกมาสองอัน คุยโซได้น้อยนะ เกรดสามได้มาหนึ่งเกรดสองได้มาหนึ่งแล้วก็เกรดหนึ่งได้มาสอง โซเกรดเจ็ดไม่ได้เลยนะครับ ส่วนกล่องพวกนี้ได้มาห้ากล่องนะครับ กล่อง Option Score Random Box นะครับ ได้มาห้ากล่องนะครับ ใบจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ยังไม่มีใบ cri damage นะนี่ นี่ โอ้ได้ทีมเจ็ดมาหุย Extreme เจ็ดมาสองเม็ดนะครับ Extreme เจ็ดก็แพงนะ เดี๋ยวดูดิไหนดูเช็คซิ Extreme เจ็ดเท่าไหร่นะ ปัจจุบันนี้นะครับ Extreme เจ็ด โอ้ย เม็ดละเจ็ดหมื่นผมได้มาแสนสี่อ่ะ มูลค่าแสนสี่แต่วงเล็บก็ต้องเอาไปใช้เนาะนะครับ แต่ถ้าเราได้ เอ็กซ์ เจ็ด อีกเม็ดนึงแล้วเอากดผสมเราก็จะได้ต่ำๆคือเราได้จะได้ เจ็ดหมื่นอ่ะอะสมมติสมมติผม drop อีกเม็ดนึงเราจะได้เจ็ดหมื่นถูกไหมถ้ากับวันนี้เรา สมมติสมมติอันนี้อันนี้นี้อันนี้เราพูดถึงเฉยๆนะครับ สมมุติเฉยๆว่า คนที่แบบโอ้ยเคี้ยวเลย ไม่เอาหิน X ไปตีบ่งตีบวก ไม่เอาไปตีทั้งสิ้นสมมุติเฉยๆเลยครับหินเม็ดละเจ็ดหมื่นใช่ป่ะเราหารสาม ตกเม็ดละสองหมื่นสามเราได้มาสองเม็ดเราได้สี่หมื่นหกอ่ะอ่ะเข้าใจนึกภาพออกใช่ไหมคือเราสามเม็ดกดได้ทีหนึ่งก็คือ เอ็กซ์ เจ็ด จะกลายเป็นเจ็ดหมื่นแต่ถ้าดวงดีๆติดแปดติดแปดเลยก็แปดหมื่นแสนเนาะติดเก้า แต่นี่คือแบบสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด อันนี้คือเราได้เหมือนได้ gem มาสี่หมื่นหกอ่ะ อันเนี้ยก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับหูยเอาวะ หินอัปเกรด ultimate ได้มา สี่ร้อยสามสิบสาม นะครับ ฟอร์สคอร์สองร้อยสี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ได้ของนิดนิดหน่อยหน่อยนี่ นี่ อันนี้ของเด็ด อันนี้คือเอาไปโชว์ในเฟซและไอฮา แม่งถ้าแม่งออกเป็นดาบนะมึงเอ้ย ถ้าออกเป็น ซอสกิลแอมนะเช็ดเข้ผมบอกได้คำเดียวว่า เศรษฐีตองอะเรียกเศรษฐีตองได้เลย วันนี้ก็อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้เป็นของที่เราสลับนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับของที่เราได้นั่นเองนะครับ อืมพวกนี้น่าจะย่อยหมดเลยยกเว้นดาบเนาะดาบเก็บก่อนอ่ะประมาณนี้สังเกตดีๆโซได้น้อยจริงๆนะ อันนี้ผมว่าผมไม่ได้ครั้งที่แล้วกับครั้งนี้เราลงได้แบบได้เยอะขึ้นด้วยนะ แต่โซเราได้น้อยลงนะครับ แต่เราได้ reset soul stone มาตั้งห้าใบถือว่าเยอะนะครับ อันนี้ถือว่าได้ไหมนะ ถือว่าเยอะมากนะ จริงๆเราเก็บไว้เยอะๆได้นะครับ เพราะว่าเราสามารถไปรี soul stone ได้ เงิน M เราได้มา สองพันสามร้อยแปดสิบสอง ขออนุญาตหารแป๊บ สอง สาม แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ แปด หก หก หารกับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด รอบ เฉลี่ยรอบละสิบเจ็ด ล้านเท่าเดิมนะครับ เงิน M พอๆกับเดิมเลยประมาณสิบเจ็ด ล้านนะครับ ใบออฟประมาณนี้ป่ะ merit สามสิบ เม็ดเดี๋ยวเราไปดูตอนจบกันดีกว่าครับว่าเราได้กำไรกันเท่าไหร่นั่นเองครับ ไม่น่าจะขาดทุนนะไปแล้วเราก็ไปดูตอนสรุปตอนสุดท้ายเลยครับ อ่าแล้วเราก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการสรุป หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด รอบหรือว่ามาเซล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อี พี สาม นั่นเองครับผมขึ้นมาเลยนี่ป้างเนี่ยนี่ขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับผมเราได้หินขาวมาทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบห้า เม็ดนะครับตอนนี้หินอยู่ประมาณราคาเม็ดละสิบห้านะครับออฟขาว เก้า เม็ดนะครับผมหินอัปเกรด ultimate นะครับจะอยู่มา สี่ร้อยสามสิบสาม เม็ดนะครับเม็ดตอนนี้คือ เก้าสิบสี่ Forge Gem ราคาสูงนะจริงๆราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับหินออฟ ultimate เนี่ยสองร้อยสี่สิบสี่ Forge Gem ราคา ห้าสิบเก้า ต่อเม็ดก็สูงอีกเช่นเคยครั้งที่แล้วเมื่อประมาณ สามสี่ วันที่แล้วรู้สึกจะเม็ดละ สี่สิบสี่ นะครับตอนนี้หินออฟราคาขึ้นผมก็งงเหมือนกันนะครับใบออฟอาวุธ ultimate นะครับเอ่อสามสิบเอ็ด ใบใบละ สองร้อย กว่าๆเลยนะตอนนี้แพงมากนะครับผมใบออฟชุดนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ใบราคาลงมาแล้วตอนแรกร้อยกว่านะครับตอนนี้เหลือ หกสิบห้า Forge Gem โซนโซนหกนะครับได้มาสองอันนะครับจากตอนแรกเนี่ยราคา สองพัน กว่านะครับตอนนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ Forge Gem ก็ราคาลงมานะครับใบออฟ เอช พี เอฟ สองใบนี้ก็แพงนะแอบแพงอยู่เหมือนกันเราได้มาสองใบใบละ หนึ่งพันแปดร้อย Forge Gem นั่นเองนะครับหูกาดเนี่ยเราได้มาอันหนึ่งนะครับอันละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Forge Gem นั่นเองครับสรุปแล้วนะครับหากผสมภาษีแล้วนะครับผมเราจะได้นะครับผมมาทั้งหมด เจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด Forge Gem นั่นเองตบมือวิถือว่าค่อนข้างเยอะนะได้เยอะมากๆนะครับ dungeon นะครับผมเราเทียบกับการซื้อกับลุงนะครับผมตอนนี้ค่าดันนะครับจะอยู่ สามร้อยสิบห้า Forge Gem ต่อหนึ่งรอบนะครับก็คือหินดีวายเม็ดละ สี่สิบสอง Forge Gem ราคาร่วงลงมาตอนแรก สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เลยนะนะครับค่าดันเนี่ยต่อรอบจะอยู่ประมาณ สามร้อยสิบห้า Forge Gem นั่นเองนะครับเราลงมาทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด รอบเลยครับเราใช้ไปทั้งหมด สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า Forge Gem เลยครับเงินเนี่ยเราได้มาในตอนจบเนี่ยคือ สองพันสามร้อยแปดสิบสอง ล้านกว่าๆเลยนะตีเป็น Forge Gem จะอยู่ประมาณ ห้าหมื่น นะครับสรุปแล้วนะครับเราได้กำไรมาทั้งหมดแล้วจะอยู่ประมาณ แปดหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบสอง Forge Gem เลยนะครับตบมือ โอ้ยผมใช้คำว่าได้เยอะมากนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปเดี๋ยวเรามาสรุปอีกทีนึงครับมันยังไม่จบแค่นี้นะครับเราเห็นเนี่ยเราอาจจะกำไร แปดหมื่นสองพัน ก็จริงนะครับแต่เหมือนเดิมนะครับผมกับกิจกรรมนี้แม่งโคตรดีนะครับสำหรับ Soul Stone นะครับนี่เลยแต่จริงๆผมจะบอกให้ถ้าคุณไปย้อนดู อี พี หนึ่ง อี พี สอง ผมบอกเลยว่า Soul Stone ได้น้อยลงเยอะมากนะครับแต่ Extreme เนี่ยเราไม่เคย drop เนี่ยเราเพิ่งมา drop รอบนี้นะครับเราเพิ่งมาผมลงไปประมาณห้าร้อยกว่ารอบถ้าผมจำไม่ผิดนะ Extreme ไม่เคย drop เลยเนี่ยเพิ่ง drop เนี่ยแล้วก็สองเม็ดเลยนะครับผมแล้วก็ Soul Stone Reset Score ก็ได้มาห้าใบก็ถือว่าเยอะเช่นเดียวกันนะครับอย่างที่บอกว่าผมว่ามาเซลตอนนี้ก็ถือว่าน่าลงแต่รอบนี้เราดวงกุดไปนิดนึงเราไม่ได้ของ rare อะไรเลยไม่ว่าจะเป็น rune แหวนนะครับผมหรือว่าจะเป็นพระคมพระคมไม่ได้เลยเลยนะครับแต่เราก็ยังถือว่าอยู่ในโซนกำไร แปดหมื่น กว่าบวกอันนี้อีกประมาณ สี่หมื่น กว่าก็เป็นแสนนะวันนึงก็แสนกว่า Forge Gem ได้เลยเลยครับในหนึ่งวันนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับดันมาเซลเดี๋ยวไออันนี้นะครับเดี๋ยวเรารอเปิดทีเดียวนะครับบุมบัมซัมเบ้บอกเลยว่าตึงๆกันไหมนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับดันมาเซล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อี พี ที่สามนั่นเองครับใครที่มีคอมเมนต์ยังไงว่าเฮ้ย Soul Stone แบบได้ drop น้อยลงจากที่เดิมๆจากอาทิตย์แรกๆเนี่ยมีใครรู้สึกไหมสามารถพิมพ์มาบอกได้นะครับจะได้รู้ว่าเอ้ยผมแม่งไม่ได้แบบเอออุปทานไปเองคนเดียวนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสามารถพิมพ์มาบอกกันได้และใครอยากเห็นดันไหนสามารถพิมพ์มาบอกได้เช่นเดียวกันนะครับผมยังไงวันนี้ผมไปแล้วกราบฝันดีราตรีสวัสดิ์เล่นเกมได้แต่พอดีด้วยนะครับอย่าลืมดูแลคนข้างๆด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันครับ